ตอนนี้เองเนี่ยประเทศไทยก็มีการเปลี่ยนกลยุทธ์นะครับว่าเราจะเป็นแชมเปี้ยนในการผลิตรถ EV หรือว่ารถไฟฟ้านั่นเองครับ ประเทศไทยเนี่ยก็เป็นประเทศแรกใน Southeast Asia ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะที่มีนโยบาย Electric Vehicle หรือว่านโยบาย EV เนี่ยที่ชัดเจนมากๆ แล้วก็มีการกระตุ้นการใช้งานเนี่ยถึง 2 ด้านด้วยกัน ก็คือฝั่ง Supply และก็ฝั่ง Demand นะครับ1ใน 3 ของคนไทยเนี่ยบอกเลยว่าต้องการอยากจะซื้อรถที่เป็นแบบ EV เป็นแบตเตอรี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าประเทศไทยทำยังไง ให้อุตสาหกรรม EV เนี่ยมันจะเกิดในประเทศไทยได้ Product Champion ใหม่ของประเทศไทย รถ EV ครับ คลิปนี้นะครับผมสรุปเนื้อหาของงาน Thailand Focus มาให้นะครับ คือจะมีช่วงหนึ่งที่เขาพูดถึงอุตสาหกรรมใหม่ แล้วก็เรื่องรถ EV กันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงจากรถน้ำมันไปเป็นฐานการผลิตรถ EV ของประเทศไทยเนี่ยเราจะสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็มีเรื่องอะไรที่เราต้องรู้บ้างในฐานะนักลงทุนนะครับ สุดท้ายประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางการผลิตรถ EV ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเนื้อหาที่สรุปมาให้กันครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยเราถือว่าเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการผลิตรถยนต์จะมีสิ่งที่เรียกว่า Product Champion อยู่ครับ Product Champion นี่คือว่าในการผลิตรถยนต์เนี่ยเราก็จะผลิตเฉพาะสินค้าบางอย่างเหมือนกับเป็นจุดเด่นของประเทศไปเลย แล้วก็เป็นเหมือนกับสินค้าชูโรงของการผลิตในประเทศไทยไปเลยนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยสินค้าชูโรงของประเทศไทยเราเนี่ยก็คือจะเป็นปิกอัพ1ตันก็คือเป็นปิกอัพรุ่นเล็กที่สุดนะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็คือจะเป็นอีโคคาร์ถัดมาก็จะเป็นฐานการผลิตของบิ๊กไบค์ทีนี้ตอนนี้เองเนี่ยประเทศไทยก็มีการเปลี่ยนกลยุทธ์นะครับว่าเราจะเป็นแชมเปี้ยนในการผลิตรถ EV หรือว่ารถไฟฟ้านั่นเองครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอุตสาหกรรมการส่งออกรถยนต์ของประเทศไทยนะครับคือปีนึงเนี่ยเราส่งออกอยู่ประมาณสัก 2 ล้านคัน ตอนนี้นะครับกลับมาเติบโตที่ประมาณ 5.38% นะครับจากที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยติดลบไปประมาณ 9%ถามว่าประเทศไทยของเราเนี่ยส่งออกรถยนต์แล้วก็ชิ้นส่วนไปไหนบ้างนะครับผมมีสัดส่วนมาให้ฟังกันนะครับก็คือประเทศไทยเนี่ยเราส่งออกชิ้นส่วนรถยนต์และรถยนต์นะครับไปที่ทวีปเอเชียครับ 31.79% เรียกว่าประมาณ 1 ใน 3อ่ะเราส่งออกไปที่เอเชีย ถัดมานะครับประมาณ 27%ส่งออกไปทวีปโอเชียเนียนะครับหรือว่าออสเตรเลียนั่นเอง ถัดมาก็คือส่งออกไป Middle East ตะวันออกกลางนะครับประมาณ 15.8%มีการส่งออกไปอเมริกาบ้างเบาๆนะประมาณ 7.34%ส่งออกไปอเมริกาใต้อีกประมาณสัก 7.44% นะครับแล้วก็ยุโรปอีกเนี่ยประมาณสัก 6.09% ครับโดยที่สัดส่วนการส่งออกผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของประเทศไทยที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์เนี่ยนะมันจะเป็นรถกระบะเนี่ยประมาณสัก 40-60% ในแต่ละประเทศ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ประเทศไทยเรามี strategy มีกลยุทธ์เนาะว่าจะเป็นแชมเปี้ยนของการส่งออกกระบะ 1 ตันนะครับซึ่งก็ทำได้แล้วเพราะว่าสัดส่วนการส่งออกก็สัดส่วนการผลิตเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็เป็นกระบะ 1 ตันนะครับกระบะพวกแบบ 2 ตัน 3 ตัน กระบะใหญ่ๆเนี่ยเราคิดว่าตลาดเราเองเนี่ยก็ไม่ค่อยตอบรับเท่าไหร่ฝั่งเอเชียเนาะมันจะเป็นตลาดที่อยู่ในอเมริกายุโรปซะเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราไม่ไปโฟกัสตรงนั้นเรามาโฟกัสตรงนี้ดีกว่า แต่ว่าตอนนี้ครับประเทศไทยเนี่ยจะเปลี่ยนไปผลิตรถ EV ซึ่งเราก็มีกลยุทธ์ออกมามีเป้าหมายออกมาแล้วว่าภายในปี 2030 30% ของรถที่ผลิตในไทยจะเป็น CEV ZEV อ่ะคำนี้คนอาจจะไม่เคยเห็นกันนะครับ ZEV คือ Zero Emission Vehicle ก็คือรถที่มีการปล่อยมลภาวะเสียเป็นศูนย์ก็จริงๆมันก็คือรถไฟฟ้าแหละเขาก็บอกว่ามันก็มีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันนะครับก็คือเป็น BEV Battery Electric Vehicle นะครับแล้วก็ FCEV ก็คือ Fuel Cell Vehicle อันนี้ผมงงเหมือนกันนะเราจะเน้น Fuel Cell ด้วยเหรอตอนนี้ยังไม่เห็นเลยญี่ปุ่นเองทำมาก็รู้สึกยังไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่ว่าก็อย่าเพิ่งไปคิดมากกันแล้วกันเราก็โฟกัสไปที่ BEV ก่อนเนื้อหาใน Thailand Focus เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าโปรเจกต์ที่มาขอ BOI ตอนนี้เพิ่มขึ้นถึง 18% นะครับถ้าเป็นจำนวนโครงการนะมันจะอยู่ที่ประมาณ891โครงการแล้วก็มีมูลค่าเนี่ยประมาณ 364,000 กว่าล้านบาทเลยเพิ่มขึ้น 70% จากปีที่แล้วแปลว่าโครงการที่เขามาลงทุนนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นโครงการที่แบบเป็นโครงการใหญ่ๆทั้งนั้นเลยก็ถ้าเกิดเราไปดูเงินลงทุนที่เขาขอมาเนี่ยนะก็จะเป็นเงินลงทุนใน EEC เนี่ยประมาณ 170,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็จะเป็นเงินลงทุนในอุตสาหกรรมที่สนับสนุนอีกประมาณ 287,000 ล้านบาทรวมๆกันก็ตกอยู่ที่ประมาณ 360,000 ล้านบาทก็ในจำนวนนี้เนี่ยมันเป็นส่วนของโครงการที่เป็นเกี่ยวข้องกับยานยนต์เนี่ยประมาณ80โครงการนะครับมีมูลค่าประมาณ 19,500 ล้านบาทโดยที่ยานยนต์เนี่ยจะถือว่าเป็นการลงทุนอันดับ3ของประเทศไทยในช่วงนี้นะอันดับ1คืออะไรอันดับ1คืออุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะครับมีการขอสนับสนุนการลงทุนไปเนี่ย106โครงการเป็นมูลค่าประมาณ 160,000 ล้านบาทนะครับรองลงมาจากอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะเป็น agriculture แล้วก็ food นะครับก็คือการเกษตรอาหารเนี่ยประมาณ139โครงการอยู่ที่ประมาณ 51,000 ล้านบาทแล้วก็อันดับที่3ก็เป็น automotive เป็นยานยนต์นะครับอันดับที่4ก็จะเป็น tourism ตัวเลขใกล้ๆกับ automotive เลยก็มีแค่ประมาณ6โครงการนะครับมูลค่าประมาณ 18,000 ล้านบาทอันนี้ผมเดาๆว่าเป็นแบบการสร้างโรงแรมล้วนๆเลยมูลค่าก็เลยเยอะแล้วก็โครงการไม่ได้เยอะมากนะครับบริษัทดังๆที่มาลงทุนในประเทศไทยครั้งนี้นะครับก็เห็นว่าจะมีพวกบริษัทแบบอย่าง Pringles ที่เขาเป็นบริษัททำมันฝรั่งทอดนะครับฝั่งอเมริกามี Lotus Biscoff นะครับอย่างที่หลายคนรู้จักกันส่วนรถยนต์เนี่ยเรียกได้ว่ามาลงทุนในประเทศไทยเกือบจะหมดทุกแบรนด์ละยกเว้นเทสลายังไม่มาแบรนด์ดังๆเนี่ยมาหมดแล้ว BM Benz Mitsubishi Nissan Volvo BYD Great Wall มากันหมดแล้วในมุมของ FDI หรือว่า Foreign Direct Investment นะครับครึ่งปีแรกเนี่ยโตมาประมาณ 51% นะครับมาที่แถวๆประมาณสัก 300,000 ล้านบาท FDI เนี่ยคือการที่ต่างชาติเนี่ยเอาเงินในต่างประเทศนะครับมาลงทุนในประเทศไทยโดยตรงเลยโดยที่ไม่ได้ผ่านอะไรมาลงทุนสร้างโรงงานสร้างพวกนี้อยู่ในประเทศไทยเลยซึ่งตัวเลข 300,000 ล้านบาทเนี่ยก็ถือว่าพอใช้ได้เลยนะครับถามว่ามีประเทศอะไรบ้างที่ลงทุนในประเทศไทยนำมารอบนี้นะครับก็คือเป็นประเทศจีนมาเป็นอันดับหนึ่งเลยอันดับที่